พามาดูแม่น้ำคงคานะคะ เนื่องจากมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ เพราะฉะนั้น พื้นที่ที่มี ติดกับแม่น้ำนะคะ ก็จะท่วม ที่เห็นเป็นฟองฟอดนี่คือเขาสูบน้ำนะคะ จาก ที่อยู่อาศัย มันท่วมไปที่อยู่อาศัยนะคะ เขาสูบออกกลับมาคืนแม่น้ำเหมือนเดิม มันก็เลยเป็นฟองฟอดแบบนี้ ท่วมหมดเลย ตรงนี้เป็น ที่ที่หมิงเคยมาถ่ายคลิปนะ แล้วก็เราสามารถเดินลงไปข้างล่างได้นะคะ เป็นทราย ตอนนี้ท่วมมิดหมดแล้ว น้ำเกือบจะถึงถนนแล้ว ผักตบลอยเต็มเลย ท่วมแบบนี้นะคะ คนที่จะเอา ร่างมาเผานะคะ ก็ลำบาก เห็นไหมคะ ต้องเอาขึ้นมาเผาบนฝั่งเลย ริมถนนเลย จากปกติเผาข้างล่างก็ได้ น้ำท่วมมันก็ไม่ได้เลย แต่ก็ต้องเผาเพราะว่าเขาต้องเผาภายใน 24 ชั่วโมง เป็นกองฟืนนะคะ เรือจอดแอ่งแม้งกันเลย ที่เห็นคนมาเดินกันเยอะๆนี่คือ เขามาดูกันนะคะว่าน้ำขึ้น ส่วนหนึ่งก็คือเป็นคนที่มาดู อีกส่วนหนึ่งก็เป็นผู้เดือดร้อนนะคะ คือ บ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่ติดกับแม่น้ำอ่ะ ก็ท่วมหมดเลย ตรงช่วงนี้จะมีต้นไม้นะคะ ที่เป็นต้นไม้ดัดเป็นรูปต่างๆอ่ะ อันนี้ก็เรียบร้อย ปกตินี่ถนนนี่สูงมากๆเลยอะ น้ำขึ้นมันจะถึงถนนอยู่แล้ว เขาบอกว่าถ้าเกิดฝนตกหนักไปอย่างนี้ไม่ยอมหยุดนะ อีกแค่ 3-4 วันอะ จะท่วมถนนแน่นอน น้องวัวน้องควายก็เดือดร้อนนะคะ เพราะชาวบ้านเขาเลี้ยงเอาไว้ พอน้ำท่วมมันก็ไม่มีที่ให้อยู่ คอกน้ำท่วมว่างั้น ตรงนี้เป็น ศูนย์ผู้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ เขาจะแจกอาหารให้ค่ะ รัฐบาล จัดศูนย์ขึ้นมานะคะ น้องวัว น้องควาย น้องแพะ เดือดร้อนไปหมด นอกจากคนแล้ว ถนนนี้เป็นถนนเวียนที่จะขึ้นไปสะพานคันทีนะคะ ชาวบ้านก็ขึ้นมาอยู่ถนนกันหมดเลย เอารถมาจอดด้วย No need to stop. It's okay. Even with Caesar, so soft.
ठीक है. You don't want to get down here.
No, no, no. Send it.
Hey, pura, it's like a <laughs> mela. So many people.
นี่ค่ะ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆก็ขึ้นสะพานไปเลย ยาว 7-8 กิโลเมตร เราจะไม่ขึ้นนะคะ เราจะกลับรถ เพราะว่าไม่ได้มีธุระอะไรที่จะไปทางนู้น หวังว่าน้ำจะไม่ขึ้นมากไปกว่านี้นะคะ ขอให้ลดเร็วๆ